ต่อไปเรามาดูข้อสี่กันนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ อ่านโจทย์ กำหนดให้ x y และ z เป็นจำนวนจริงบวก จริงบวกขีดไว้ก่อน ที่สอดคล้องกับระบบสมการ x y z เท่ากับสอง x บวกหนึ่งส่วน z เท่ากับสามสิบสอง อันนี้เป็นสิ่งที่สองที่โจทย์ให้มา อันนี้เป็นสิ่งแรก y บวกหนึ่งส่วน x เท่ากับแปดสิบเอ็ด z บวกหนึ่งส่วน y เท่ากับ p ส่วน q เขาไม่ได้ให้ค่านี้มา สังเกตว่าเขาจะให้ใน x บวกหนึ่งส่วน z ก็ให้ y บวกหนึ่งส่วน x ก็ให้ แต่ z บวกหนึ่งส่วน y ไม่ให้ เมื่อ p และ q เป็นจำนวนเต็มบวก โดยที่หรมของ p และ q เท่ากับหนึ่ง แล้วค่าของ absolute หรือค่าสมบูรณ์ของ p ลบ q เท่ากับเท่าใด สำหรับข้อนี้ให้เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาทั้งหมดก่อน สิ่งที่โจทย์ให้มาคือ x y z เป็นจำนวนจริง x y z เท่ากับสอง x บวกหนึ่งส่วน z เท่ากับสามสิบสอง y บวกหนึ่งส่วน x เท่ากับแปดสิบเอ็ด และ z บวกหนึ่งส่วน y อันนี้เขาไม่ได้ให้มา เท่ากับ p ส่วน q แต่ p ส่วน q มันจะ ถ้าเราจะเอาไปใช้ในการคำนวณต่อไปมันจะเหมือนกับติดเป็นเศษส่วน พี่ก็เลยขอให้สมมุติว่า p กับ q คือตัว a a ใหญ่นี้ ข้อนี้เราจะทำยังไงครับ สำหรับข้อนี้ถ้าสังเกตเห็นเราจะพยายามมองก่อนว่าถ้าบวกหนึ่งส่วน z นี่เวลาเราเอาไปทำอะไรต่อมันจะติดเป็นเศษส่วน มันจะดูยาก เวลาเราจับไปคูณก็จะติดส่วน อาจจะเป็นแบบ z ส่วน x y ส่วน x ทำให้เวลาคูณกันแล้วมันงง หนึ่งส่วน x เหมือนกัน หนึ่งส่วน y ก็เหมือนกัน คราวนี้เราจะพยายามแปลงพวกนี้ให้เป็นจำนวนที่ไม่เป็นเศษส่วนทำยังไง โจทย์ได้ให้อะไรออกมา หรือทำไม่ได้ หรือว่าเราไม่สามารถทำได้คำตอบคือทำได้นะครับ เพราะว่าโจทย์ให้ตัวนี้มา และในเมื่อโจทย์บอกว่าเป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่งไม่เท่ากับศูนย์แน่ๆ เป็นจำนวนเป็นจำนวนจริงบวกนะครับ ขอโทษ พี่พูดผิด จำนวนจริงบวก ทำให้เราสามารถย้ายข้างไปได้ ถ้าพี่จะเขียนจาก x y z เท่ากับสอง พี่ก็สามารถเขียนและย้ายสมการได้สามแบบคือ หนึ่งส่วน x เท่ากับ y z ส่วนสอง หรือหนึ่งส่วน y เท่ากับ xz ส่วนสอง หรือหนึ่งส่วน z เท่ากับ xy ส่วนสอง ทำให้เราสามารถเขียนใหม่ได้ แล้วเราเอาไอ้สามตัวนี้นี่ สามค่านี้นี่ แทนลงในหนึ่งส่วน z หนึ่งส่วน x แล้วก็หนึ่งส่วน y ลองมาเขียนใหม่นะครับ แทนใหม่ สมการนี้ก็จะได้เป็น x แทนที่จะบวกหนึ่งส่วน z ซึ่งมีค่าเท่ากับ xy ส่วนสอง ก็จะได้เป็นบวก xy ส่วนสอง เท่ากับสามสิบสอง สำหรับสมการที่สอง y บวกหนึ่งส่วน x เท่ากับแปดสิบเอ็ด แทนหนึ่งส่วน x มา ที่เราหามาก็คือ yz ส่วนสอง จะได้เป็น y บวก yz ส่วนสอง เท่ากับ แปดสิบเอ็ด สำหรับสมการสุดท้าย ต่อไปพี่จะใช้เป็น a นะครับ ตัวนี้ z บวกหนึ่งส่วน y แต่หนึ่งส่วน y มีค่าเท่ากับ zx หรือ xz ส่วนสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ a คราวนี้ก็จะทำให้เศษส่วนทุกตัวถูกกำจัดออก ทำให้เห็นง่ายขึ้น และสามารถนำไปทำ operation ต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่คราวนี้อยากให้สังเกต จุดหนึ่งก็คือเรามีทั้งหมดสามสมการ คือสมการที่หนึ่ง สมการที่สอง และสมการที่สามที่ยังไม่ทราบค่าตัว a เราต้องการหาค่าตัว a แต่ว่าทุกสมการจะสามารถแยก factor ได้อีก ก็คือ เรามี x เรามี y เรามี z ซึ่งเราสามารถดึงออกมาได้ ดึงออกมาได้ ดึงออกมาได้ เราลองมาเขียนใหม่ดูนะครับ จากสมการนี้ เรา ขอโทษตกของ จากสมการที่หนึ่ง เขียนใหม่ได้เป็น x ดึง x ออกมา จะเหลือหนึ่งบวก y ส่วนสอง เท่ากับสามสิบสอง อันนี้เขียนใหม่ ดึง y y หนึ่งบวก z ส่วนสองเท่ากับแปดสิบเอ็ด เก็บไว้เป็นสมการที่สอง ส่วนตัวสุดท้ายดึง z หนึ่งบวก x ส่วนสองเท่ากับ a ซึ่งมีค่าเท่ากับ อ๋อ เอาเก็บ อันนี้ a ยังไม่รู้ เก็บไว้ก่อน เป็นสมการที่สาม ต่อไปเราจะทำยังไงกับสามสมการนี้ดี ถึงจะสามารถหาคำตอบของตัว a นี้ได้ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าโจทย์ได้กำหนดมาแล้วว่า x y z เท่ากับสอง เราก็จะมาใช้ประโยชน์ของสิ่งที่โจทย์กำหนดมาคือ x y z เท่ากับสอง เราจะทำยังไงให้พยายามลดรูปตัวแปรยุ่งๆนี้ จะเห็นได้ว่าสมการที่หนึ่งมี x สมการที่สองมี y และสมการที่สามจะมีตัว z ถ้าเราจับสามสมการนี้มาคูณกัน เดี๋ยวเพิ่งตกใจนะครับ เราจะไม่เราก็เลยต้องพยายามดึง x ออกมาก่อน y ออกมาก่อน z ออกมาก่อน เพราะเราเห็นว่าในอนาคตเราจะนำสสมการสามสมการนี้มาคูณกัน เพื่อที่จะลดรูปได้เป็นเลขสองตัวเดียว พี่จะจับคูณเลยนะครับ x y z จะมารวมกัน แล้วก็จะมีหนึ่งบวก x ส่วนสอง หนึ่งบวก y ส่วนสอง หนึ่งบวก z ส่วนสอง เท่ากับ คูณนี้ติดไว้ก่อนอย่าเพิ่งคูณ เราต้องพยายามจัดตัวแปรแล้วคูณเราค่อยมาว่ากันทีหลัง สามสิบสอง a แต่ x y z นี่มีค่าเท่ากับสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้นี่ก็เหมือนสองคูณอยู่ ต่อไปเรามาคูณด้านใน คูณกระจายทีละวงวง การคูณก็ปกตินะครับ คูณ ใกล้คูณใกล้ ใกล้คูณไกล ไกลคูณใกล้ ไกลคูณไกล ได้เป็นหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณ y ส่วนสองได้ y ส่วนสอง x ส่วนสองคูณหนึ่งได้ x ส่วนสอง x ส่วนสองคูณ y ส่วนสองได้ x y ส่วนสี่ คูณหนึ่งบวก z ส่วนสอง เท่ากับสามสิบสองคูณแปดสิบเอ็ดคูณ a ต่อไปก็คูณต่อ หนึ่ง คูณเข้ามาทั้งสี่ตัวจะได้เป็นตัวเดิมคือ y ส่วนสอง x ส่วนสอง x y ส่วนสี่ คราวนี้คูณ z ส่วนสองเข้าทุกพจน์ บวก z ส่วนสอง z ส่วนสองคูณ y ส่วนสองเป็น y z ส่วนสองระวังหน่อยนะครับ z กับตัวเลขสองอาจจะปนกันแต่แล้วแต่อันนี้แล้วแต่คน z z ส่วนสอง y z ส่วนสองบวก x z ส่วนสอง ส่วนตัวสุดท้าย z ส่วนสองคูณ x y ส่วนสี่ก็จะได้เป็น x y z ส่วนสี่บวกอยู่ เท่ากับ สามสิบสองคูณแปดสิบเอ็ดคูณ a อ้าว แสดงว่าการที่เราคูณมาเราทำมาถูกวิธีแล้วครับ เพราะเราจะเห็นได้ว่ามันยังมี x y z อีก ซึ่งเป็นสอง และสองส่วนสี่นี้ก็คือหนึ่งส่วนสอง พี่ขอเปลี่ยนกระดาษนะครับน้อง จะได้ว่าเมื่อกี้ก็คือสอง หนึ่งบวก y ส่วนสองบวก x ส่วนสองบวก x y ส่วนสี่ บวก z ส่วนสองบวก y z ส่วนสอง บวก x z ส่วนสองบวก x y z ส่วนแปด เมื่อกี้ อ๋อ x y z ส่วนแปดเมื่อกี้นี่กี่อ๋อ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ เมื่อตะกี้ x z ส่วนสองคูณ x y ส่วนสี่อันนี้ต้องเป็นส่วนแปดนะครับ พี่ขอโทษทีพี่เขียนผิด เพราะฉะนั้น x y z เป็นสอง สองส่วนแปดเป็นหนึ่งส่วนสี่ ผลนี้คือหนึ่งส่วนสี่ ไม่ใช่หนึ่งส่วนสองนะครับ คูณไป z z ส่วนสอง y z ส่วน คูณผิดหมดเลย ส่วนสี่ เขียนสมการใหม่ จะได้ว่าสอง หนึ่งบวก y ส่วนสองบวก x ส่วนสองบวก x y ส่วนสี่ บวก z ส่วนสองบวก y z ส่วนสี่บวก x z ส่วนสี่บวก x y z ส่วนแปดซึ่ง x y z มีค่าเป็นสอง สองส่วนแปดบวกหนึ่งส่วนสี่ แล้วเท่ากับสามสิบสองคูณแปดสิบเอ็ดคูณ a คราวนี้คูณไม่ผิดละ แต่คราวนี้ เราจะพยายามย่อยลงอีก เพราะว่าจากโจทย์โจทย์ได้ให้เรามาสามตัว คือ y x บวกหนึ่งส่วน z เท่ากับสามสิบสอง แล้วก็ y บวกหนึ่งส่วน x เท่ากับแปดสิบเอ็ด และ z บวกหนึ่งส่วน y เท่ากับ a ซึ่งพี่ได้กำหนดเองนะครับอันนี้ ตอนนี้เรามีทั้ง x เพียวๆ มี y เพียวๆ มี z เพียวๆ แต่เรา ต้องการพจน์หนึ่งส่วน z มาใช้ประโยชน์หนึ่งส่วน x มาใช้ประโยชน์ และหนึ่งส่วน y มาใช้ประโยชน์ แต่นี้มันเป็นลักษณะของ ที่เป็น x y y z แล้วก็ x z เราจะทำยังไงดีอะที่เราจะได้เป็นพจน์นี้ เราสามารถทำได้หรือเปล่า ก็อย่างที่โจทย์ได้กำหนดนะครับ เราก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ต่ออีกคือ x y z มีค่าเท่ากับสอง คิดสามอัน ทำให้สามารถ รู้ได้ว่า x y จะมีค่าเท่ากับสองส่วน z y z จะมีค่าเท่ากับสองส่วน x และ x z จะมีค่าเท่ากับสองส่วน y เราก็เอาสามค่านี้ แทนลงไป x y ก็แทนด้วยสองส่วน z y z ก็แทนด้วยสองส่วน x และ x z ก็แทนด้วยสองส่วน y เขียนสมการนี้ใหม่ทั้งหมด ขอขึ้นกระดาษแผ่นใหม่ กลายเป็นสอง บวก y ส่วนสอง บวก x ส่วนสอง จากบวก x y ส่วนสี่เมื่อกี้ เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่า x y มีค่าเท่ากับสองส่วน z ก็จะเป็นสองส่วน z แล้วก็ส่วนสองอีกครั้งหนึ่ง สองส่วน z ส่วนสอง บวก z ส่วนสอง บวก yz ส่วนสี่ yz เราก็ได้ทราบแล้วครับว่าเป็นสองส่วน x ก็เป็นสองส่วน x ส่วนสอง แล้วก็บวก xz ส่วนสี่ xz เราก็ได้ทราบแล้วนะครับว่าเป็นหนึ่งส่วน y หนึ่งส่วนก็เป็นสองส่วน y คูณกับหนึ่งส่วนสี่ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งส่วนสี่ เท่ากับสามสิบสองคูณแปดสิบเอ็ดคูณกับ a คราวนี้ จัดพวกเดียวกันให้อยู่ด้วยกัน x อยู่กับ x อยู่กับ y อยู่กับ z หนึ่งส่วน x อยู่กับหนึ่งส่วน y อยู่กับหนึ่งส่วน z เอาใหม่ จำนวนเต็มอยู่กับจำนวนเต็มหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสี่เป็น ห้าส่วนสี่นะครับ ต่อไป x ส่วนสองบวก y ส่วนสองบวก z ส่วนสองทุกตัวดึงหนึ่งส่วนสองออกมาได้ x บวก y บวก z ต่อไป ทุกตัวจะเป็นสองส่วน z คูณกับหนึ่งส่วนสี่ พจน์นี้จะได้เป็น หนึ่งส่วนสอง z สองส่วน x คูณกับหนึ่งส่วนสี่จะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง x สองส่วน y คูณหนึ่งส่วนสี่จะได้เป็นสอง หนึ่งส่วนสอง y จับมันมารวมกันอยู่ด้วยกัน และดึงหนึ่งส่วนสองออก จะได้เป็นหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน y บวกหนึ่งส่วน z เรารวมแล้ว ตัวนี้รวมแล้วเป็นตัวนี้ สามตัวนี้ รวมแล้วเป็นตัวนี้ สามพจน์นี้รวมแล้วเป็นตัวนี้ สองมีอยู่ข้างหน้า โทษทีไม่ตัด เท่ากับสามสิบสองคูณแปดสิบเอ็ดคูณ a ต่อไป เราก็ดึงหนึ่งส่วนสองออกมาจากสองตัวนี้นะครับ เป็นสอง ห้าส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสอง จะเป็น x บวก y บวก z บวกหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งส่วน y บวกหนึ่งส่วน z เท่ากับสามสิบสองคูณแปดสิบเอ็ดคูณกับ a แต่คราวนี้ ตัวนี้นี่เราสามารถแทนค่ากลับไปได้แล้ว ถ้าเราจับคู่ให้มันดีๆ ตามที่โจทย์กำหนดมา บวกหนึ่งส่วนสอง วงเล็บใหญ่ โจทย์ให้ค่า x บวกหนึ่งส่วน z มา ก็จับคู่กัน x หนึ่งส่วน z อยู่ด้วยกัน ให้ y บวกหนึ่งส่วน x มา เอาด้วยกัน แล้ว z บวกหนึ่งส่วน y ซึ่งเราต้องการหา ก็จับมันไว้อยู่ด้วยกัน เราจะได้แทนค่าลงง่ายๆ ต่อไปแทนค่าครับ x บวกหนึ่งส่วน z มีค่าเท่ากับสามสิบสอง โจทย์กำหนด y บวกหนึ่งส่วน x มีค่าเท่ากับแปดสิบเอ็ด z บวกหนึ่งส่วน y มีค่าเท่ากับ a ซึ่งพี่กำหนดไว้แทน พี คิว ต่อไป จะสังเกตว่ามันมีส่วนสี่ ที่ติดอยู่ ก็คูณสี่เข้า ทั้งสองข้าง คูณสี่ คูณสี่อันนี้ก็จะเข้าไปในวงเล็บ ก็จะเป็นสอง ห้าส่วนสี่คูณสี่เป็นห้า หนึ่งส่วนสองคูณสี่ เป็นสอง สามสิบสองบวกแปดสิบเอ็ดบวก a เท่ากับ สี่คูณสามสิบสองคูณแปดสิบเอ็ดคูณ a สามสิบสองบวกแปดสิบเอ็ดได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อไปก็มาเขียนหน้าต่อไปนะครับ เขียนใหม่ได้เป็นสอง ห้าบวกสองคูณร้อยสิบสามบวก a เท่ากับสี่คูณสามสิบสอง คูณแปดสิบเอ็ด a สองตัด ต่อไปมาคูณเลขกัน สองคูณสามสิบสองเป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่คูณแปดสิบเอ็ด หกสิบสี่ แปดสี่สามสองทดสาม แปดหกสี่แปดห้าเอ็ด เป็นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ จะได้ว่าห้าบวกสองคูณหนึ่งร้อยสิบสาม บวก a เท่ากับห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ a คูณเข้าวงเล็บ สองร้อยยี่สิบหกบวกสอง a เท่ากับห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ a ย้ายข้างจะได้เป็น สองร้อยสามสิบเอ็ด เพราะเป็นห้าบวกสองร้อยยี่สิบหกเป็นสองร้อยสามสิบเอ็ด เท่ากับห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง a จะได้ว่า a มีค่าเท่ากับ สองร้อยสามสิบเอ็ดส่วนห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง คราวนี้นะครับ จากที่เรารู้แล้วว่า a a ของเรากำหนดมาคืออะไร เรากำหนด a มาว่าคือ z บวกหนึ่งส่วน y ซึ่งโจทย์กำหนดให้ว่าเป็น พี คิว มีค่าเท่ากับ a มีค่าเท่ากับ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด หารด้วย ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง หรือพูดง่ายๆก็คือ p ส่วน q เท่ากับ สองพันสามร้อย เอ่อ สองร้อยสามสิบเอ็ด ส่วน ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง แต่โจทย์กำหนดมาแล้วว่าหรม ของ P และ Q เท่ากับหนึ่ง เราจะรู้ได้ไง ว่าหรมของ P และ Q เป็นหนึ่ง ตอนแรก ถ้าสมมุติว่าหรมมันไม่ใช่ของ สองร้อยสามสิบเอ็ด กับ ห้าร้อยแปดสิบสอง ไม่ใช่หนึ่ง ก็แสดงว่ามันจะต้องสามารถทอนให้เป็นตัวที่ต่ำลง ได้กว่าจะเป็น พี คิว คราวนี้เรามาลองดู ว่า สองร้อยสามสิบเอ็ด มีตัวประกอบอะไรหรือเปล่า ก็ลองทดสอบดูนะครับว่าจะมีตัวอะไรที่หารลงไหม ก็ดูว่าจำนวนเฉพาะที่หารลงจะมี สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สอง สาม เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม ถึง สิบสาม เพราะเวลาทดสอบว่าสมมุติจะทดสอบตัวเลขว่า ยังมีจำนวนเฉพาะที่หารยังมีตัวประกอบอีกไหม ตัวประกอบก็ต้องเขียนในรูปของจำนวนเฉพาะ ว่าที่หารลงที่หารลงตัวอีกไหม ก็ต้องดูว่า จำนวนเฉพาะที่ยกกำลังสองแล้วมันยังต้องน้อยกว่าตัวนี้จะเป็นตัวประกอบได้ เพราะว่าถ้าพี่เอา สิบเจ็ด เพิ่ม สิบเจ็ด ไม่ใช่แน่นอน เพราะว่า สิบเจ็ด ยกกำลังสองเป็น สองร้อยสามสิบเก้า สองร้อยแปดสิบเก้า จะเกิน สองร้อยสามสิบเอ็ด สองหารไม่ลง สามหารลงไหม สองร้อยสามสิบเอ็ดหารสาม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ดเอาลงเพราะฉะนั้นสองร้อยสามสิบเอ็ดจะมีค่าเท่ากับสามคูณเจ็ดสิบเจ็ด จะมีค่าเท่ากับสามคูณเจ็ดคูณสิบเอ็ด เราต้องดูว่า ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองอ่ะยังมีสาม มีเจ็ด มีสิบเอ็ดด้วยไหม เพราะฉะนั้นลองมาดูนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองหารสาม สิบเจ็ด สอง อันนี้เป็นห้าสิบเอ็ด พอดีสอง หก สอง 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 เจ็ด ยี่สิบเอ็ดเหลือเศษหนึ่งเพราะฉะนั้นสามหารสามหารไม่ลงตัว ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองหารเจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ยี่สิบแปด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเหลือเศษสอง ไม่ลงตัว ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง หารสิบเอ็ด สิบเอ็ด สี่เป็นสี่สิบสี่ เจ็ดสิบแปด เจ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด สิบสอง หนึ่ง สิบเอ็ดเหลือเศษหนึ่งไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นจะได้ว่า สองร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งมีค่าเท่ากับ p โอ้ยอันนี้ยังยังไม่รู้และ สองร้อยสามสิบเอ็ดและ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ไม่มีตัวประกอบ ร่วม ได้ว่า หรม ของสองร้อยสามสิบเอ็ด กับ ห้าหนึ่งแปดสอง เท่ากับหนึ่ง เราจึงสรุปได้ว่า p เท่ากับ สองร้อยสามสิบเอ็ด และ q เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง โจทย์ถามหา absolute p ลบ q เท่ากับ สองร้อยสามสิบเอ็ด ลบ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ ลบ ถ้าลองไปลบดูจะได้ลบ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งถอด absolute ออกมาแล้วจะได้เป็น สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คราวนี้ลองไปดูว่ามีคำตอบไหมนะครับ สี่พันเก้าร้อย ห้าสิบเอ็ด ตอบข้อสาม สรุปว่าโจทย์ข้อนี้ทำยังไง โจทย์ข้อนี้จะต้องอาศัยการจัดรูปและการมองมองพจน์เป็นอย่างมาก ตอนแรกเราจะอาจจะตามจริงอาจจะมีวิธีอื่น วิธีที่อาจจะเร็วกว่านี้ หรือวิธีที่ช้ากว่านี้ แต่ว่า คือพี่อยากแนะนำว่าให้มอง คือถ้าเราต้องยุ่งกับเศษส่วน ในก่อนในตอนคูณนะอาจจะยุ่งยาก เพราะว่ามันอาจจะคูณมาในรูป ถ้าจับสองคนนี้คูณกันอาจจะมี y ส่วน z อาจจะมี z ส่วน x ซึ่งเราไม่ได้ต้องการหา เราก็เลยพยายามเปลี่ยนพวกเศษส่วนให้มาอยู่ในรูปเป็นตัวที่ไม่ใช่เศษส่วน และจับมาคูณกัน และเผอิญว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จาก x y z ได้บ่อยๆ สุดท้ายก็หาพอหาค่า z บวกหนึ่งส่วน y ในรูปเศษส่วนได้แล้ว เราต้องเช็คว่าหรมของ p ของตัวเศษกับตัวส่วนเป็นหนึ่งหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเป็นหนึ่งแสดงว่าตัวเศษก็เป็น p ตัวส่วนก็เป็น q และ p สุดท้ายก็มาหาค่าสมบูรณ์ของ p และ q ก็จะได้คำตอบสุดท้ายออกมาคือคำตอบในข้อสาม คือ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลองไปทวนดูนะครับ